สวัสดีพ่อแม่พี่น้องเบิดสุผู้สุคนค่ะพี่น้องค่ะ มาพี่น้องมา มื้อนี้ได้ตำบักหุ่งพี่น้องสิพามากินข้าวอืมคุเทื่อถ่ายแต่เทิงโต๊ะมื้อนี้เอารูปแบบตั้งครก <laughs> เอากินกับพื้นเบิ่งนี่ตั้งแต่ครกเอาครกตั้งเลยพี่น้องอืมตำในนี้ครกตั้งเลยพี่น้อง มีตังหมาอ้วนนอนนอนนอนเฝ้านอนแนมเบิ่งอยู่พุ่นนอนเฝ้ามื้อนี้มีตำบักหุ่งพี่น้องต้มไข่แล้วก็มีข้าวปุ้นนี่พี่น้องเบิ่งใกล้ๆอันนี้ก็อาจสิไกลแหน่จักหน่อยอ่าเปลี่ยนบรรยากาศนั่นแหละพี่น้องเออนี่เออจะแซ่บบ่พี่น้องตำเองเด้นี่อืมจะแซ่บบ่หมู่เจ้าว่าแล้วมีไข่ต้มแล้วก็มีกุ้งใส่กุ้งสุกเหลือกุ้งสุกอยู่บ่หลายมีกุ้งสุกอยู่หน่อยหนึ่งพี่น้องมาแซ่บกันเด้อพี่น้องข้าวก็นึ่งเองพี่น้องเต็มกล่องอันเนี้ยอืมข้าวเหนียวนึ่งเองนะพี่น้องเต็มกล่องเลยกินข้าวก่อนมันจะจังสิกินอันเนี้ยมันสิแสบท้องมาพี่น้องมาแซ่บๆกันจ้ะอืมเบิ่งจำน้ำซะก่อนจำน้ำซะก่อนอืมแซ่บน้ำนัวฮะมีตังนั่นเนี่ยเบิ่งบังพี่ลูกตาลบ่เฝ้าลูกตาลไปอยู่เฉพาะเพิ่นจำน้ำนัวๆซะก่อนอืมจำน้ำปลาแดกซะก่อนอืมนัวบอกได้คำเดียวว่านัวมากอืมแซ่บขนาดพี่น้องอืมไข่ต้มไข่เป็ดเสาไข่ด้วยนะเอาขาวจังไม่แซ่บเหมือนกันด้วยจ้ะพี่น้องแซ่บขนาดบ่ทันได้ซื้อไหมผ่านการสั่งรายได้กันจังสิซื้อ <laughs> เส้นบักหุ่งพี่น้องมื้อนี้คิดอยากกินแบบเส้นขูดเอา ข้าวต้ม เดี๋ยวกินแบบเซนขูด มันไม่กินหรอกลูก น้ำเผ็ด ไม่เอาวางใส่ที่เผ็ดแล้วน่ะ เปล่า กินน้ำทุกอย่างจ้ะ เราจะเห็นคนกินอย่าง ตำบักหุ่งแซ่บๆพี่น้อง อืม อืมข้าวมันพักยัง มันพัก ก็ยัง กวางตุ่งด้วยยังเอามาลวกพี่น้อง เอามันกล่นค่ะ เอาไปผัดใส่น้ำมันหอยกระแสบเลย อันนี้ ต้นอ่อนทานตะวัน ต้นอ่อนทานตะวัน แซ่บค่ะพี่น้อง ทำยังไง มันจะออกรสชาติแบบ คือแบบ ไข่ไข่ไปตั้งถั่วงอกเนาะ อืมไข่ไข่ไปตั้งถั่วงอกแต่ว่า จะมีรสชาติออก กินเขียว ประมาณ เอาพี่น้องคลิปนี้ไม่ใช่เนี่ยเอาไปซ้ำนี้พี่น้องค่ะขอบคุณขอบคุณทุกการรับชมพอกันใหม่คลิปหน้าด้วยค่ะ บ๊ายบายค่ะสิไปกินต่อ